อันนั้นรถบ้านไหนผมมาเอาหลายๆครับ
พวกว่าปลานี่ละมัน
เมื่อคืนก็ สอนเตรียมไว้อยู่ครับแต่ว่าเมื่อคืนมันถ่ายทำบ่ได้ เพราะว่ามันมืด ตอนนี้พ่อค้าครับ มาเอาอีกแล้วครับ บ่อของเจ้าเดียวๆนี่แหละครับที่อยู่ ข้างบ้านผม ก็ได้ขายทุกมื้อแหละครับการเลี้ยงกบ
มันบ่หยวนกันเนาะ
เลี้ยงกบ ซ้ำนี่แหละครับ ผมว่ามันดีกว่าเฮ็ดนา20ไร่พุ่นล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ น้าใจเพิ่นก็สิขาย อีก ประมาณ100กว่าโลครับมื้อนี้ ก็ทยอยขายออกไป มื้ออื่นนี่คงจะหลายมื้ออื่นก็ คงประมาณ200มื้อนี้100กว่า ก็ได้ไปเงินไปแล้วครับมื้อละหมื่น 20,000ครับ กำลังสิกินเหยื่อ มื้ออื่นก็อีกครับบ่อนี่
พอ มันพูดหน่อยไหมไปเอาอะไรละ มื้อนึงของคุณลง
จ้ะ เอาเขา ลงจันทร์ก่อน มันตัดมันก็
วันจันทร์นะครับมื้อนี้ นี่ก็คือพวกเราตอนนี้ครับ
ซาเล้งไปหอดหม่องเลยแล้ว
บ่ปานใด ตัวนี้หูเนี่ยหูหาย ได้อยู่ดอกเข้าใจที่เนาะเนาะ แต่ตอนจับการได้พวกนี้ก็ได้เพื่อพะนะ
บ่แม่นดอกคันหัวบ่ได้พักมันแล่นไกลนำนะ
แสน เงินหมื่นนี่ก็ยากแล้วนะเด่น
ตอนจะบ่เลย ตอนสามบ่ ไปเท่าไหร่แล้ว ไปแล้ว
ไปเท่าใดล่ะ
สาม
สี่ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวหาไว้ใจ
ไปไกลอยู่ก็ว่า น้ำ ที่เห็นน้ำหอดหม่องแล้ว เห็นหอดหม่องยาก งั้นน่ะเด่นกับไทยให้มึงกินเมื่อวานน่ะเด่น
หึ
เอา
ไทยเมื่อวานน้องแม่นตีนะ
ฮะ
โมโหว่ะ
เอาเลยเดินไปเลยอันนั้นพอแล้วใจฮะเอาเฮือมาทางเป็นทางไปทาง
บักซักใส่แล้วติ เรียบร้อยครับมื้อนี้ก็ไปอีก100 กิโล สำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดอยากเฮ็ด อาชีพเลี้ยงกบก็ ลองเข้ามาปรึกษาเบิ่งครับ สวนนี้ก็ได้ครับสวนของน้าใจหรือว่าของไผก็ได้ครับอยู่ในบ้านดงเย็น ผมว่าเป็นอาชีพที่ โอ้ย คนที่เขาเลี้ยงอยู่นี่เขาก็ถ่าจะอยากเลี้ยงกบเลยครับเขาบ่อยากเฮ็ดฮอดนาพู้นแหล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ยุติเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ